โยรุ
ฮะ เฮ้ย
ตุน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 ดู ตุนดู ตุนดู
Oh my, let's go. Hey, come on. On my tube. Hey,
ตั้งระเบิดเลย
come on. เฮียเฮียอะไรเนี่ยเฮียอะไรเนี่ย
ตุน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 
Не могу откатиться, как Бенджамин Баттон, но запутанный город, как нитки на майке. Еще бы чуть-чуть дотянуть до финала, и только тогда.
Oh my god. Run, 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 run. Oh shit.
ตูดตูดโอ้ fucking
Oh.
อีคุย
Lol.
ยูยูยู
Okay.
ยูยู
Come on. What?
ต่อยกูไหม
Huh?
ยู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 รู้ยูรู้
ต่อยกู
It mean fighting, it mean fighting.
Fuck.
Someone come.
It mean fight.
Okay. Hey.
โอเคโอเค
Right. Oh my god. Right. Oh shit.
คุย
Huh.
Ay, Alabama Raruna Chap, motherfucker.
ปิ้ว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  ย่อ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 ปิ้ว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 ยิงปืนปิ้ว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 ปรีปรีปรี ปรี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 
อะไรของมันวะ อะไรของมึงเนี่ยอะไรมึงทำเพื่ออะไรวะ
จะแตกนะ
Bro, shut up.
Miss miss.
Yes, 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 no, thank you. Yoru, help me, help me please. อ่ะอีดอก
Cover. Oh my god. Oh, oh no.
ลัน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 
Run.
วันวันบอก โยรุโยรุเจ้ารู้จักส้มตำบ่ส้มตำแซ่บมากเด้อโยรุเอ้ย
Very good.
Go Thailand go Thailand go Thailand แซ่บมากเด้อส้มตำอ่ะ
Ready?
แตกมากโยรุเอ้ย
เดี๋ยวรอแบบ เอ้ย Get out. Freak. Get out.
เดี๋ยว ทำทำไม มึงทำทำไม โอ้โหใช้ skill ไม่ได้เลย ชิบหายแล้ว ใช้ skill ไม่ได้ไอ้เหี้ย แถวนี้แหละครับผม นู่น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 
Easy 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 Yolo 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 ตาบอด
เดี๋ยวขอต้องใจเล่นก่อนนะครับ อยู่นี่หมดเลยเว้ย ลงมาเล่นข้างล่าง โยกเหรอ โยกชัวร์ ทำอะไรกูวะ เออ เย้ย มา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  เล่นดีๆละเมื่อกี้ยังไม่ดีที่สุด มันดีได้กว่านี้
Sorry, sorry.
Cover me. ดูดิ Follow me.
มีโคเวอร์ยู
โอ้โหแฟดอีก เฮ้ Oh my god.
สู้สู้สู้
Oh.
ฟีนิกซ์โอ้ฟีนิกซ์ เดี๋ยวดูฟีนิกซ์ก่อน รู้
ไหนคุณล่าเลย โอ้อยู่นู่นด้วย เอาเล่นมาเอา
ไป ยิงกู
นุบทีม นุบทีมเฉย ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ก็เอาไว้ต่อ <laughs> part หน้า ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า